ที่จังหวัดลำปางค่ะ ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางได้ทำพิธีหมุนวงล้อค่ะ ออกหมายเลขรางวัลสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมมอบรางวัลใหญ่ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ นางทิติพรจินดาหลวงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางได้นำคณะกรรมการเหล่ากาชาดและเจ้าหน้าที่ร่วมหมุนวงล้อหมายเลขออกรางวัลสลากกาชาดจังหวัดลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง โดยมีสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนชาวลำปางที่มาร่วมดูการหมุนวงล้อเป็นสักขีพยานค่ะรางวัลที่หนึ่งรถยนต์ Toyota Hilux Revo Smart Cab นะคะ ได้แก่ผู้ถือสลากหมายเลข ห้าเจ็ดห้าสามสี่ รางวัลที่สองค่ะ รถยนต์ Toyota Hilux Revo B Cab ค่ะ ได้แก่หมายเลข สี่เจ็ดห้าศูนย์สี่ รางวัลที่สาม รถยนต์ Isuzu กระบะตอนเดียว ได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ดสี่สามสอง รางวัลที่สี่ รถยนต์ Nissan Navara ได้แก่หมายเลข เจ็ดสามหนึ่งแปดสี่ และรางวัลที่ห้าค่ะ รถยนต์เก๋ง Nissan March ค่ะ ได้แก่หมายเลข สี่สามศูนย์แปดหก ค่ะ
ค่ะแค่ฟังเราก็ตื่นเต้นตามแล้วนะคะสำหรับประชาชนผู้ที่ซื้อสลากกาชาดการกุศลของจังหวัดลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถตรวจสอบผลการออกรางวัลได้ที่ที่ทำการปกครองจังหวัดลำปางชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดลำปางค่ะหรือว่าตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ลำปาง ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะโดยผู้ที่ถูกรางวัลต้องนำหลักฐานสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านและสลากต้นฉบับที่ถูกรางวัลไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ในวันและเวลาราชการจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากเกินจากนี้นะคะถือว่าท่านสละสิทธิ์ทันทีค่ะ
โอ้โห ไม่น่า